ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะคที่ก็อยู่ที่ศรีพันวานะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแต่งหน้าเล่นทะเลนะคะ อันนี้ก็สามารถเอ่อใช้สำหรับการไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากหน้าสดนะคะ ข้างหลังอาจจะเห็นมีคนเดินเข้าเดินออกหน่อย เพราะว่าตอนนี้แม่บ้านกำลังทำห้องอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดเนื้อมูสค่ะ ป้องกันแสงได้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็มีสีเบจอ่อนๆนะคะ ช่วยปกป้องรอยจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไหลเยิ้ม และก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวล็อกสกินแคร์ของเรากับ บี บี ครีมเนี่ยให้ยึดติดกันไว้ด้วยค่ะ ไม่อุดตันด้วยนะคะ ทาปุ๊บซึมปั๊บเลยค่ะ ตัวนี้ขายดีมากเลย ไม่มีกลิ่นด้วย
So love me like you do, la la, love me like you do.
หลังจากทาครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาลง บี บี ตัวนี้ค่ะ คัตตี้ใช้เป็นสีเบจของ babykiss เช่นเคยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกันเหงื่อกันน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีกันแดดด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื่นสูงมากนะคะ ทาแล้วเนี่ยหน้าเราจะวาว glow นะคะ พร้อมปกปิดแบบธรรมชาติมากๆค่ะ ไม่ดูหนาไม่ดูโวะนะคะ ซึ่งเข้ากับเทรนด์การแต่งหน้าในปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นเทรนด์เผยผิวอ่ะฮะ ก็ใช้มือนะคะ กดๆๆหรือว่าถ้าอยากให้เรียบเนียนมากเนี่ยก็ใช้ฟองน้ำกดก็ได้ค่ะ และก็ไม่ต้องตามด้วยแป้งฝุ่นหรือแป้งพับนะคะ เพราะว่าเอิ่มสามารถออกไป glow glow แบบนี้ได้เวลาโดนน้ำเนี่ย ถ้าเราใช้แป้งฝุ่นทับเนี่ยมันจะทำให้แป้งตัวแป้งเนี่ยมากรองเป็นคราบๆตามร่องหน้าของเรานะคะ ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทาค่ะ ซึ่งแคทตี้พรูฟมาแล้วนะคะ ด้วยการว่ายน้ำเล่นน้ำนะคะ ขึ้นมาหน้าก็ยังวิ้งดูดีอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เติมสีสันให้กับใบหน้าเล็กน้อยนะคะ จะใช้เป็นเนื้อน้ำไม่ก็เนื้อครีมนะคะ ถ้าเราใช้เป็นพวกเนื้อฝุ่นเนี่ยเวลาโดนน้ำมันจะมากองกองกันเป็นเหมือนคราบๆนะคะ ก็แปะตามส่วนที่ชอบเลยค่ะ ส่วนที่นะคะจะชอบแปะตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ ถ้าใครมีที่เขียนคิ้วแบบเหมือนเป็นแทททูสามมิติที่อยู่ได้เจ็ดวันห้าวันให้ใช้ตัวนั้นเลยนะคะ จะดีมากๆเลยสั่งได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ เติมความวิงนิดนึงนะคะ โดยใช้ glitter ทาใต้ตาค่ะ แต่ถ้าจะดีกว่านี้ถ้าเป็น glitter แบบเหมือนเนื้ออายไลเนอร์นะคะ ขอโทษที ตอนที่ทำเนี่ยไม่มีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งหน้าไปทะเลแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ในสไตล์ของอาร์ตี้นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็ธรรมชาติมากเลย อือฮึแล้วก็ บี บี ตัวนี้เป็น บี บี กันน้ำด้วยนะคะ ก็โดนน้ำไม่ไหลเยิ้มเพราะทดลองโดยการว่ายน้ำมาแล้ว แต่ว่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือทาปากค่ะ เดี๋ยวมาทาลิปกัน ใช้สีนี้ ทาเป็นทินข้างในก่อน
Can't see clear no more. What are you waiting for?
แล้วก็ใช้แบบสีนี้ค่ะ หมดละ ใช้อยู่สีเดียวนะคะ เบอร์นี้ทาทับ
What are you waiting for?
ออกมาเป็นอย่างนี้ก็ complete look ไปทะเลนะคะ อาจจะปล่อยผมหรือรวบผมก็ได้ตามสบายค่ะ ผมถ้าปล่อยก็ม้วนลอนคลายๆ อันนี้แทบไม่ได้ม้วนเลยนะคะ ก็ให้ดูชิวๆ มันอยู่ทะเล อือฮึ โอเคค่ะ เท่านี้ไปก่อนเดี๋ยว เอ่อ มาเจอกันคลิปรีวิวที่พักนะคะ เผื่อว่าใครอยากมา บ๊ายบาย